ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาติดตามลูกงัวนะครับ ที่มีผู้ติดตามอยากฮู้ว่างัวน้อยสองตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับ นี่ครับ เป็นงัวลูกของไอ้เจ้า 72 นะครับ นะครับ งามมากนะครับ เจ้า 72 นี่ครับ สวยๆ นะครับ ครับ สวยมาก งามมากๆ ครับ นี่คือแม่เขาครับ สวยมากนะครับ นี่อากาศกำลังดีนะครับ เลือดร้อยเนี่ยอายเลยแหละครับ ผมว่านี่ครับ นี่คือพันธุกรรมนะครับ น้ำนมทรงอีหลีนะครับ งัวน้อยสองตัวนี่ครับ สวยงามมากๆ นะครับ นี่ครับ ตะหนอกตรงขาหน้านะครับ หนอกใหญ่นะครับ ตัวนี้ เบิ่งหน้าตาเขาครับ งัวหนอกใหญ่ สวยงามมากครับ นี่ครับ สวยมากๆ เลย พันธุกรรมนะครับ สำคัญคือพันธุกรรมเขานะครับ ได้มาให้เบิ่งนะครับ นี่คือแม่เขานะครับ นี่คือพันธุกรรมเขาครับ ลูกของเจ้า 72 นะครับ สวยมากนะครับ หนอกตรงกับขาหน้าเลยนะครับ ครับ น่ารักนะครับ น่ารักมากครับ ตะหนอกใหญ่นะครับ ตรงกับขาหน้า ตะหนอกบ่ล้มเอียงนะครับ ท่ายืนเขาสวยนะครับ สวยมากนะครับ ลูกงัวน้อยสองตัวนี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นคอกงัวบ้านๆ นะครับ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ